Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น ดีครับวันนี้เปลี่ยนชื่อมาละนะครับช่วยไม่ได้ผมอยู่ไดสามกำลังกลับไปไดสองดีมากขึ้นมา Master เดี๋ยวนี้ เจอเจอเจอคนนี้ด้วย <laughs> อุ้ยมึงปูวูอยากเล่นลูลูโฮโลแกรมเหมือนทวินเลอร์เลอร์เปิดมาด้วยน้องลูลูที่เรารักก็จะดีมากวันนี้ก็จะเป็น เกมที่เรารัก มาแล้วครับจังหวะนี้ เมืองปูเอดีเฟกโคตรได้เปรียบตังเยอะนี่ไม่มีคนเล่นเลยเป็นแบบสแลมไอเทมนะอุ้ยนี่นะ ปึ๊บ โอ้โหได้เงิน เล่นอะไรดีครับทุกคนแพดมันปรับไม่ได้เยอะ ซื้อไหมซื้อไหมเราซื้อไหมมันปูข้างขาเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่มันปูโอดเห็นปูเต้นเออไม่มีคนเลือกอะเด็กปูเต้นปูไต่อะและผมคันที่มาจากบ้านไหนจริงปะเนี่ย จริงหรือเปล่า โอ้โหไอเทม เฮ้ยไอเทมอะไรวะเนี่ย ขอร้อง เค ดี เอ เกมไหมเนี่ยมีเฮดไลเนอร์ดีๆเลยทุกคน แต่มันคือ เค ดี เอ เกมจริงๆวะไม่บาทหรอ อุ้ยอินเฟดคอยผมซื้อมาปะโอ้แต่ไอเทมมันไม่ดีเลยดิ ไอเทมมัน เอ พี เล่นดีไหมเนี่ยเล่นเราจะเดทหรือเปล่า ไป เอาเวลไหม ยิงเข้าให้กระสุนน่ะ สวัสดีนะพลนะครับเอารวยออกไม่ทันแล้วครับตอนแรกว่าจะเล่นดิสโก้ดิ ไปจ้า แต่นี้เหมือนฟอสยังไงไม่รู้อะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเซราฟีนบาทสุ่มไหมครับรู้สติดีกาใช่ใช่รู้สตินะตัวไม่อาร์แอมเดสแต่แอมเดสอะ โดนทีละสี่อ่ะ มียี่สิบแล้วนี่เรียดีโลไม่เอา คนอื่นเขา slam item ไม่หยุดเพื่อทำ econ ไหมเราทำ econ โอ้คนนี้มียี่สิบด้วยวะอ๋อ โอเค โอเค ประเด็นคือเราไม่มี headline ตอนเนี้ย แต่เราขึ้นหกแล้วเรา roll เยอะนิดหนึ่งดูเงินคนอื่นตรงไหนล่ะครับก็ตรงนี้ครับเห็นไหม อันนี้ถ้ามีตุ่มๆแล้วแต่แผนที่เขาด้วยครับ อันนี้ก็จะสามสิบ อันนี้จะเป็นเงินเราอันนี้จะเป็นเงินเขาครับ สวัสดีทุกคนนะครับนี่ได้ชิวๆเกมจะชิวให้หรือเปล่าสวัสดีน้องโน้ตเพลงนะครับอกหักเสียหลักมาดู stream อ้าฮิวใจหน่อยโว้ยเออมาฮิวใจเลย รักตัวเองให้เยอะๆอ้าว streak แตก พี่บีถ้าจะไป Grandmaster ตอนนี้ต้องต้องกี่แต้มพอจะทราบครับประมาณแปดร้อยครับ ประมาณแปดร้อยนะ streak พี่แตกมาแล้วอะเสียจุยว่ะ เสียจุยฟุดๆ ประมาณแปดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบถึงแปดร้อยอะครับ Grandmaster นะนี่นะจะโพนะครับสวัสดีครับแล้วทะเลอร์ทาร่าชนะคนอื่นมาแล้วแต่แอมเดด
Let's dance above the demon snores. <laughs>
อัพเล่นอัพเล่นอะจริงเล่นชนะเลยได้ไหมอะถึงจะชนะใครไหมผมไม่ได้ slam item เราซื้อ headline ดิไม่น่าไหวปะไปอยู่ในใจเธอต้องกี่แต้มถ้าเขาไม่รักเขาก็มีแต้ม challenger เขาก็ไม่ ไม่ให้อยู่ในใจนะ วิดรอปหนึ่งบาทอะโคตรโหดอะ ของจริง เราแสกแบบไม่สุดเนี่ยถูกป่ะเราแสกมาไม่สุดเออพังเหรอ พี่คอนถูกป่ะ สี่สิบ ตอนนี้เราจะเล่น comp อะไรแล้วแต่ item ที่ drop ถูกต้องปะโตจินโมเรโลให้เคสใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปจบ comp อะไร เดี๋ยวดู item ตรงนี้เราค่อยเลือกอีกทีนึงว่าจะเล่นรีเวนหรือจะเล่น ที่มันไม่มี splash ใช่ไหมในวงอะ ไอนามันเอาหมดเลยวะ เจ็ดสิบสามสองรูสี่เฮ้เดี๋ยวเรา scout หน่อยว่ามีคนเล่นอะไรบ้าง Submit to the pit เค ดี เอ ผมยังไม่ได้ซื้อ headline เลยวะแต่นะ scout หน่อย นี่เล่น แน่นอน เค ดี Flex โอเค item ตรงนี้จะเป็นตัวบอกเราว่าเราควรเล่น comp อะไรนะ ไอ อี หรอ โตจินฮอตการ์ดเบด ปุ๊บหรอ รีเว่นมั้งเนี่ยถูกปะรีเว่นก็จะเป็นฮอชฮอช คิว เอส เอส เอเราแสกอีก turn หนึ่งถูกปะมีคนซื้อรีเว่นแล้วเขาเล่นไหมไม่น่าเล่นปะ
My fans are the reason
มีโมเรโล กาดเป เคสเหรอไม่ทันแล้วครับ ขึ้นแปดมัน infinite stack ไปหน่อยเลย นี่ stack แบบ infinite stack เลยเนี่ยรอดไหมเนี่ย stack แบบ infinite stack เพื่อเธอคนเดียว จูอุ๊ยอันนี้ก็อยากเล่นแต่ต้องได้ headline ดิ อันนี้ได้ไหมอยากเล่น ผมแสกอีกได้ปะตายก่อนไหมเนี่ยหรือจะอีกสักคลิปผู้เล่น เค ดี เอ แห่งปีเออพักโอ้โหมีเซตเลเวลห้าตายก่อนเลยดิ เจออย่างนี้ใครจะไหวอะ stage นี้เราเจ็บแบบมหาศาลเลย ห้าสิบสี่เคลินไม่ได้ครับเคลินต้อง fast แปดนะ เคลินคือเราเดฟแน่นอน เคลินมันต้อง fast แปดละสามห้ามันได้แค่เจ็ดอันนี้เอา พี วี เอส ปะไม่ก็ธนูอะเล่นแสกแบบเล่นเล่นกรีดมากเลยเนี่ย ถูกปะ ที่มาแทงให้ซีโร่ เราดาวอัพเมนต์แบบโคตรเยอะ โอ้ยตัวหนึ่งไม่ได้หรอเออ ไปจะเวลาเล่นเกมสี่สิบสี่ สามไลท์ถูกป่ะแต่ถ้าโลไม่คิดก็ เดทอยู่นะเพราะเราแสกไปเยอะไปหน่อย มีเคสลินนะแต่ว่า ไม่ได้เพราะมันแนนไม่ค่อยดีละไม่มีอีเวนต์ชาวไม่มีอะไรได้ตัวแปดบิตไม่ออกเลยครับ
I much prefer this to desk duty.
แม่งออกเอ็ดหลอด แม่งออกเอ็ดหลอดด้วยโอ้โห ไม่เป็นไร เราแสกมาเรามีอาเมนอินเซตคอยเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะฟาร์มเงินได้อยู่ เห็นปะ ดูนาคือห้าเอ็ดหลอด ไหวไหมเอ่ยชาว TFT อุ้ยเซราฟีนสามแล้วดิอุ้ยเซนน่าก็จะสามตายก็แบบมาเนี่ยเรื่องแบบนี้ผมเดาทางไม่ถูกเลย <laughs> ฟอสอะฟอสเนี่ยรีเวนขึ้นบ้านผมไม่พักเลยพี่ ผมซื้อแล้วขายให้ไม่รู้ช่วยไหมน่าจะช่วยอยู่นะ รีเวนไม่มาบ้านเราเลยอะ หยิบอังเมนแปดบิตที่ที่ไม่ได้เล่นเกม double รีเวนอยู่แล้ว จนนิดนึงแต่ก็นั่นแหละครับทำอะไรไม่ได้หวังว่ารีเวนสองตัวมันจะ stabilize comp เราให้ เล่นชิวๆเล่นชิวๆ แต่คน roll cost สามให้เยอะอยู่นะ เป็นหน้าสามแล้วนี่ข้างล่างเขาคิดหมดแล้ววะสองคอร์สอะตายก่อนไหมเนี่ยผมรอดู augment แล้วผมต้อง roll อีกเลยตีเมอร์ที่ roll ไม่ฮิตก็จะตายไปกับ สุดยอด รีเวนเหมือนเดิมไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว อืมอืม เออกรอบสามอะซับมิทูเดอะพิษไม่มีตัดฮิวดีไหวปะวะ โอเค เออกอดจะสามเออกอดจะสามไม่ดีไม่ดี No you enemy อันนี้ไม่ได้แล้วปะ Best friend เหรอ damage เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเรื่อง พอก่อนบอกวะ สามคอร์สออกเยอะแต่ถ้าเราแพ้เราต้อง roll down อยู่นะเออกดสามแล้วแต่ไม่มีคนซื้ออยู่นะ เพราะไลน์เราอัพขาดวีโก้ ผมไหวไหมคนนี้ หนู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 รีเวนหนูเออเดินกลับไปหน่อย เขาสามไว้ใจขนาดผมซื้อไว้เยอะ อะไรช่วยลดภูพี่ไหนสามใบจริงเซราฟีนอะไรอย่างเงี้ย เป็นหน้าเราสามคอมแบทอะถ้าเราคิดแล้วน่าจะโหดปะ
Danger runs from me.
Come at me. Burn all deceivers.
How should I proceed?
นิดเดียวถูกปะผมไหวไหมเซราฟี ไหวไหมไม่รู้อ่ะดิ โอเค ได้ลวงน้องเก่งอยู่ การเล่นสาม เอาเอาเอาให้นี่ก่อนเอาให้ไอ้นี่ก่อน เอาให้รีเวนสามก่อนเดี๋ยวเงินจมฮะผมต้องการอีเวนต์ชาวถูกไหม มีรีเวนไหม มีรีเวนผมหยิบรีเวนเนาะแล้วผม roll เลย โอเคเดี๋ยวผม roll รีเวนให้ฮิตเลยนะครับจบแล้ว game plan โอเคอยู่ ฮิตแล้วครับ ไหวหมดแล้วนะผมว่าผมน่าไหวหมดแล้ว อีเวนต์สามแล้ว สาม combat ถ้ามันไม่เอ่อตีตัวมั่วๆนะ game plan เราโอเค กาลินกาลิน ฮิตเร็วด้วยสบายแล้วใช่ครับใช่ครับเราแสกมาแบบสามห้าครับเล่นแสกแบบ infinite แสกอะไรแต่ไม่มั่นใจว่าไหว zero หรือเปล่า โดนเซนหน้ายิงตายก่อนปะอันเนี้ยเดี๋ยว โคตรแรง แต่ได้อยู่ บ้านฮาร์สติลมีท้องเจอรีโลใช่ใช่ ลงบ้านทูดาเมจไม่มีของกันตายใช่เอา ยืนเรายืนเราต้องเอาตัวนี้ยืนห่างนะตัวอื่นไม่เป็นไร อันนี้เราเอาอีเวนต์ชาว สักอัน เราแค่หาเอลออีกหนึ่งตัวถูกปะ อีเวนต์ชาว พี เอส ขึ้นเก้าไหวไหมครับ หรือต้องโลให้สาม ไม่มีเลยดิ ไม่น่าโลเลย นึกว่าจะมีเคสลินแม่งไม่มีสักตัว พลังรีเวนลุมหน่อยลูก ลูกนี้ไม่โลดีกว่าโลโลประมาณสิบบาทนี่ได้อีคอนคืนนะขึ้นเก้าชิวๆดีแอชนะครับวันดีอีเลเว่นนะไอพวกอักเมนล่างโคนไอเทมล่างโคนดีไหมครับถ้าเจอคนหยิบไหมเหมาะกับเล่นแบบ frontline carry ครับเพราะว่ามันบวกเลือดให้หนึ่งร้อยร้อยสามสิบใช่ปะถ้าเล่น backline มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่า backline มันเอาเลือดไปทำไมไม่รู้ถูกต้องไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเอา มันเอาเลือดให้ frontline frontline มันเลยเก่งครับ ให้โลแล้วละกัน ไม่มั่นใจว่าไหวซีโร่หรือเปล่าพลิกแล้วโดน burst ตายก่อน เนี่ยโดน burst ตายก่อนไงว่าแล้ว ไหวไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหว อุ้ยได้ยุ แต่จะคิดสามหมดแล้วดิซีโร่สวัสดีครับสวัสดีแชมป์นะไม่เก็บโยเนะสองดาวหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ลืมเหรอ แต่จริงโยเนะไม่จำเป็นก็ได้ครับไม่ต้องสามครับคูณสองเลเว่นพาวินอีสวัสดีน้องนาเดียนะครับเราเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ได้ครับเปลี่ยนเป็นคลีนนะโนโนดิฟอยู่แล้วครับแต่นี้ต้องวางวางให้มันจุ่มนะทำ damage ครับเราเหลือแค่ไอ้นี่สองก็พอละ ขึ้นเก้ากันดีกว่า ไหวไหมเซราฟีนสามถ้าไม่ติดเอ็กโคน่าจะไหวถ้าติดแพ้ น่าจะติดถูกปะ เฮ้ยไม่ติดแล้ว อากาลีแม่งลากอะดิ อากาลีแม่งลากแม่งปาดแล้วแม่งลากไปดิ จบเลย งั้นติดอย่างเงี้ยเราจะติดอย่างเงี้ย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะ Infinite Sack เฮ้ยหมาเจ็ดซีโร่ใจเย็นลูกวู้ ซีโร่เอาป่ะพี่ไม่แย่งพี่ไม่แย่งก็ได้จริงๆคือวนมาทางนี้เราตัดนะเราตัด เราตัดได้ใช่ป่ะถ้าปล่อยก่อน สงครามอ่ะมันต้องสงครามม้าเจ็ดอ่ะไงเจ๊ป่ะ สงครามมีสงครามอ่ะ อัพทำไมอ่ะ สงครามม้าเจ็ดนี่ไงม้าเจ็ดมาแล้วออกอาละวาดโย่ เราใส่แจ๊สได้หรอไหมเอลสิบใส่แจ๊ส เนี่ยติด frontline แล้วน้องเริ่ม เฮ้อ แพ้แล้ว เอ ดี เฟก สามสิบสวัสดีครับสวัสดีก๊อฟนะครับสวัสดีครับเทิร์นหน้าเนาะ ขึ้นเวลแล้วก็โล น่าจะ top four ได้อยู่นะถ้า match up โอเค โอ้โหเจอซีโร่ดิ match up ไม่ดีเงี้ยหลุด bot four ได้หรอปะ ติดหมาไปเนี่ยดิเว่นกูเนี่ย โดนมาร์กกระทืบ ตายสักคนได้ไหมข้างล่างอ่ะพี่ขอร้อง โอเค top four ไม่รอดอ่ะครับแข่งตกรอบเมื่อวานอดไปรอบชิงเลยจริงเหรอเอ้ยแค่นั้นก็เก่งแล้วนะถือว่าเป็นประสบการณ์นะ สำหรับพี่ พี่คิดว่าโอเคเลย นี่อัพเข้าไปให้ขาดทุนเล่นอยากลง
I've got a good
อัพทำไมก็ไม่รู้นะ
about this.
<laughs> เล่นแล้วหลอนอยากลงอะอยากลงเฉยๆอะ แต่คอมมันไม่ค่อย cap เท่าไหร่ถูกปะ
To serve the greater good.
เอาโลเนอะไม่น่าจะขึ้นเวล
I'll make this quick.
You hear that? It is the end.
We are not one soul. We are many.
Let's dance.
Out of the shadows into the spotlight. I much prefer this to desk duty.
ไอ้นี่มันอยู่ไหนเออ
You best stay down.
เออก็มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอจดจด มันถึง Submit to the Pit เหรอเก่งอยู่แล้วนะ Submit to the Pit อะ มันเล่นได้ประมาณ มันเล่นได้ top four อยู่แล้วมันแทบจะการันตี top four เลย สุดยอดตัวละคร แต่เราไม่น่าไหวฮีโร่ปะ ไม่น่าไหวนะ position อาจจะไหวใช่แต่ต้องลองดูครับ นี่ไม่เขาเซียนอ่ะลูกนี่ไง โดน position ไปนะ น้องชายตายเลยได้ปะโอ้โหไม่หนุกเลย <laughs> โพดิฟใช่ไงโพดิฟอุ้ยโอ้ โอ้ <laughs> เอาเอ็ดรับไหนดีกว่า
Careful, this packs a wallop.
เราจะตายกันหมด พี่เจอผมโพอ่ะมา โอ้ โดนมากระทืบ นี่ไง เยลูโอ้ยเคนเร็ว <laughs> จีจี้